ชื่อว่าญาณครับ เมื่อหลวงปู่แหวนอายุได้5 ขวบ โยมแม่ก็เริ่มป่วย อาการก็มีแต่ทรงกับทรุด เรื่อยๆโยมแม่ได้รับเวทนาอยู่นานกระทั่งร่างกายอ่อนล้าหมดแรงจะต่อสู้กับความเจ็บไข้ได้ป่วยได้ ก็เรียกหลวงปู่แหวนเข้ามาหา ท่านก็บอกว่า ลูกเอ้ย แม่นะมีความยินดีที่ลูกเกิดมาเป็นลูกแม่ เกิดมาจากท้องแม่ แล้วจะยินดีมากกว่านี้อีกถ้าลูกบวชให้แม่ ถ้าลูกบวชแล้วอย่าสึกออกมานะลูก ขอให้ตายกับผ้าเหลือง อย่าสึกมามีลูกมีเมียอีกเลย ขณะนั้นแม้ว่าหลวงปู่แหวนจะยังเป็นเด็กตัวเล็กๆแต่ถ้อยคำของโยมแม่ก็ตราตรึงอยู่กับความทรงจำไม่เสื่อมคลาย พร้อมกับตั้งใจว่าถ้าโตขึ้นมาจะบวชเป็นพระ เพื่อทำให้โยมแม่มีความสุข